ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงประภาพรทองสุข วันนี้ดิฉันจะมาพูดโน้มน้าวใจเรื่องความรัก ทุกๆคนคงเคยได้ยินในคำว่ารักกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ แต่บางคนอาจยังไม่รู้ในความหมาย หรือรู้แล้วแต่ยังรู้ในความหมายที่ผิดๆอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะมาพูดเพื่อให้ทุกคนได้รู้ถึงความหมายที่แท้จริงของคำว่ารักค่ะ รักคือคำที่ใช้แทนความรู้สึก บางคนแทนในความหมายที่มากเกินไป บางคนแทนในความหมายที่ไม่ตรงประเด็น บางคนแทนในความหมายที่เกินความเป็นจริง หรือบางคนแทนในความหมายที่เหมือนคิดว่าตัวเองอยู่แต่ในความฝัน จริงจริงๆแล้วความรักไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย เรื่องราวของความรักต่างหากที่ทำให้คุณรู้ซึ้ง ไม่ใช่เพราะคุณชื่นชมคำว่ารัก แต่คุณชื่นชมเรื่องราวแห่งความรักต่างหาก ความรักคือการให้ ความรักคือการเข้าใจกัน ความรักไม่มีที่สิ้นสุด วิทยาศาสตร์ได้นิยามว่าสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นความรักนั้นเป็นสภาพที่มาจากวิวัฒนาการของสัญชาตญาณการเอาตัวรอด และพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถานให้ความหมายของคำว่ารักไว้ว่า เป็นคำกริยาหมายถึง มีใจผูกพันด้วยความห่วงใย มีใจผูกพันด้วยความเสน่หา มีใจผูกพันชู้สาว ส่วนเทวดาที่เกี่ยวข้องกับความรักคือกามเทพของศาสนาฮินดูและคิวปิดในตำนาน ความเชื่อของกรีกสัญลักษณ์ที่หมายถึงความรักคือรูปหัวใจสีแดง การชูมือออกมาแล้วกางเฉพาะนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วก้อย ซึ่งหมายถึงฉันรักเธอ หรือดอกไม้สีต่างๆ ก็ได้ ความรักเป็นสิ่งที่ดีหากเรานำไปใช้ในด้านที่ดี แต่ถ้าเราใช้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อาจทำให้คนรอบข้างและตัวเราเองเสียใจหรือเดือดร้อนก็เป็นไปได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ